อุ้ยกัดครับ กราบสวัสดีนะนะนักตกปลาที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ นี้อยู่กับช่อง R'Chart Suchart ครับผม วันนี้เราจะมา test spool ของ Ray ครับ นี่ครับ Ray ของ Daiwa Tatula เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบครับผม ลองดูการใช้งานดูครับว่า ใช้งานเป็นไงบ้างครับ โอเคไหมครับ ไปติดตามดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงครับ เผื่อมีผลงานนะ ไปดูกันเลย
ครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเจ้ารอก Daiwa Tatula เอส วี ที ดับเบิลยู สองพันยี่สิบ ครับผม ใส่ spool Ray มาครับ สายที่ใส่ในรอกนี้จะเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด ของ Deep Line ครับผม ประกบกับคัน Majorcraft เบนเคครับ เวท สิบ สิบหก ครับ ยาว หกฟุตหก ครับผมไปดูกันเลยครับว่าจะมีผลงานไหมครับ
สวัสดีนะนะนักตกปลาที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ เราจะพามาตกปลาช่อน บนเขากันนะครับ เขาจริงๆนะครับ ไม่ได้หลอก <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนครับ กลับบ้านก็เลยแวะมาดูสักหน่อยครับ ไม่ได้มานานแล้วครับหมายนี้ จะลองดูครับว่าจะเหลือตัวหรือเปล่าครับ ครับวันนี้เรามา จะลองเทส สปูน ดูนะครับ ตีโอเคเลยนะ สปูนเลย <coughs> อุ้ยกัดครับ อุ้ยหลุด ตัวน้อยตัวน้อยครับ ขึ้นโชว์เลย <laughs> สปูนทำงานโอเคแล้วเนี่ย สายที่ใส่อยู่จะเป็น พี อี ศูนย์จุดแปด ครับ ของ Deep Line ครับ เล็ก ถือว่าเหนียวเลยครับ ข้างล่างส่วนมากจะเป็นพวกสาหร่ายครับ ตีไปแล้วชอบเกาะ แต่มันมีปลาแน่นอนครับ หมายนี้ น้ำไม่มีแห้งแน่นอนครับน้ำหมายนี้ ลึกมากครับ เป็นบ่อที่เขาขุดเอาลูกรังไปขายครับ ส่วนตัวชอบมาหมายนี้ บรรยากาศดี ลมพัด น้ำลึกมากเลยแอ่งนี้ เป็นบ่อที่เขาขุดลูกรังครับ กัดนะ อืม ครับนี่นะครับปลาช่อน ช่อนบนเขาครับ พร้อมๆหน่อยครับ เต็ม แก้มเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวปลดปลาครับ อยากปล่อยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับนะนะ ประเด็นหลักก็มาเทสแค่สปูนเฉยๆครับ ส่วนตัวคิดว่าใช้ได้นะครับสปูนเล ผมได้มาจาก ในกลุ่มครับเป็นของมือสองครับแต่สภาพดีครับ ส่วนนะนะท่านไหนที่สนใจก็ลองหาดูตามกลุ่มครับตามเพจครับ ราคาไม่แรงมากครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม จะพยายามพัฒนาฝีมือ ไปเรื่อยๆครับ ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม จะพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้คนทำช่องครับ ครับสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้ครับนะนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ